สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในรายการคิวบินนะครับ
โอเค
อยู่ในเกมเออ Final Bullet ครับ
เอากดถ่ายไม่ถ่ายอ่ะแป๊บนึง
อ้าวยังไม่ถ่ายเหรอ
เออถ้า แป๊บนึงมันกำลังนับสามสองหนึ่ง
โอเค เป็นด่านวางระเบิดครับ
เออ สวัสดีครับตอนตอนนี้อยู่รายการคิวบิกหรือจะเปลี่ยน channel ดี
part สี่ channel เดิมนั่นแหละช่วยกันถ่าย
<laughs> เออครับแล้วก็กดสตาร์ทไปเลย
เฮ้ยแบงค์รู้สึกเมื่อกี้จากที่ทำตลกเมื่อกี้ทำได้ดีกว่าอีกอะดีกว่าที่เราถ่ายผ่านมา
เหรอ
เออ เอาเฮ้ยชนะฟรีๆสาม
ไม่ใช่ว่าแบงค์เข้าไปแล้วมันพึ่งมันมันมันชนะมันจบเกมเลยนะ
เอารีบเข้ามาได้ยังไม่จบ ยังไม่ทันวางระเบิดเลย
มันกำลัง loading อยู่
วางระเบิดเดี๋ยวนี้ วาง จะวางไม่วาง ดูหน้าตา วางไหม
อ้าววันนี้จะมาสั่งอะไรครับผมเอาบะหมี่เหลืองชามหนึ่งครับอ้าวแล้วเนี่ยพ่อผมเป็นเออออะไรนะพ่อผมเป็นอบตแม่ผมเป็นเออ
ระวัง มันมาแล้ว
ผู้รับ
เออยังไม่เรียบร้อย ตายครับ แพ้ครับ
ผมโหลดเสร็จแล้ว
เข้ามาเลย ไหนแบงค์
นี่มาแล้ว
อยู่ไหน อยู่ไหน
three เอ้ย four
อยู่ไหน อยู่ไหน
two เอา
อยู่ไหน
มันยังไม่มันเป็นแบบวางระเบิดใช่ไหม
วางระเบิดดิ
เออก็แสดงว่ายังเข้าไม่ได้
เอาเหรอ
มันต้องรอให้ทุกคนแพ้ก่อน
อ้า คนชอบท้าทายก็แบบนี้แหละ เอือตาย
โห
แพ้แล้ว โอ้
โหดวะ
มา แบงค์ เข้ามายัง
งั้นอยู่ทีมตรงข้าม
มาคำว่า
งั้นไม่ทีมกับบี
ทำไม เรามาตามหาแบงค์กันครับ อย่าเพิ่งยิงกันนะ เจอกันแล้วอ่ะ
ทำไม
โอ้ย ตาย เออ
อะจุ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  two one five
ปะปะ ปะเริ่ม
let's move it
ระเบิดอยู่กับใคร
เซบีโอโซไซ
ระเบิดอยู่กับใคร
โอ้ยโอ้ยโดนยิง โดนเหลือแปด
โอ้ย
ยิงโดนสไนยิง
ระเบิด เฮ้ย อย่า อย่า เฮือ จากตรงไหนเนี่ย ทำไมยิงกันปืนแบบแรงมาก การทำแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นเลยนะครับ ไม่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 อย่าไปทางนั้น เออเจอแบงค์แล้วยิงแบงค์เลยยิงเลย แพ้แบงค์ได้ยังไง
อะไรมันไม่ใช่แบงค์
จริงเหรอ
แบงค์อยู่ตรงรถเนี่ยไม่อยู่จน จุด
เอาแล้วเมื่อกี้เห็นชื่อแบงค์อะ โถแพ้จนได้
อยู่วี
โถเอ้ย อยู่สีฟ้าไปก่อนรู้อย่างนี้ เหนียวเหนียวเหนียวตูมเออ
เออสามได้ไหม
เอออะไรนะ
เหลือไปแล้วสี่เลยไหม เพราะว่าเดี๋ยวอันนั้นไม่ได้อีก
อืมโอเค
ตืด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 
เข้าสีฟ้า โอเคทันครับเลดี้
เอาละขอจบคลิปเพียงเท่านี้
สวัสดีครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ